สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ช่อง Mindiary tarot อีกเช่นเคยนะคะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะหมอมายจะมาทำคลิป random นะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะสำหรับในคลิป random นะคะ ในหัวข้อนี้หมอมายจะทำว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรัก เรามาดูกันนะคะ สำหรับผู้ใดก็ตามนะคะ จะเป็นผู้รับชมเก่าหรือผู้รับชมใหม่นะคะ คุณได้เจอคลิปไหนที่เป็นคลิป random ที่เป็นหัวข้อดลใจให้คุณกดเข้ามาฟัง คุณรับพลังงานนั้นเป็นของคุณได้ทันทีนะคะนะแสดงว่าในหัวข้อนั้นนะคะจะต้องมีนะคะคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ จูนตรงกับพลังงานของคุณเชื่อต้องเข้ามารับฟังรับข้อความนะคะ เหมือนกับในหัวข้อวันนี้นะคะ ที่หมอมาจะทำนะ ก็คือว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องราวของความรัก หมอมาจะเปิดพลังงานเช็คพลังงานให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันก่อนนะคะ ขอดูพลังงานนะคะของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ในคลิป random วันนี้ ขอดูพลังงานตัวตนของเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าพวกคุณเป็นใครกันบ้างนะคะ ใบแรก Five Pentacles นะ 5 เหรียญนะคะ Four of Swords 4 ดาบ Nine of Swords ค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ King of Wands แล้วก็มี Four of Cups ค่ะ 4 ถ้วยนะ หลายๆคนนะคะ คุณเกิดอยู่ในลัคนาราศีนะคะ ธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรค่ะ ธาตุลมนะคะ ก็มีนะ เมถุนตุลกุมนะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุน้ำอีกต่างหากนะคะ ก็คือกรกฎพิจิกมีนมาครบทุกธาตุเลยนะคะนะ แสดงว่าพลังงานนี้คลิป random ในวันนี้ก็คือแบบ ตรงกับพวกคุณหลายๆคนนะคะ อย่างแน่นอนนะ เพราะมาแทบทุกธาตุเลยนะคะ คือใบแรกเนี่ยนะคะ สื่อถึงว่า เพื่อนๆนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของ อดีตความรักที่ไม่สมหวังมานานแล้วนะคะเหมือนกับว่า อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างนะคะผ่านการเลิกลาจบไม่สวยนะคะ แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณนั้นเนี่ยมีความฝังใจในเรื่องราวของความรัก นะคะมาเนิ่นนานต้องใช้คำว่ามาเนิ่นนานนะ แต่ในช่วงเวลาที่คุณเริ่มได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ยเหมือนคุณได้ตกตะกอนนะ คุณได้มองย้อนกลับไปในอดีตของคุณในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่คุณได้ประสบพบเจอมาได้ผ่านพ้นมานั้นนะคะ เหมือนคุณได้เรียนรู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอะค่ะของการที่คุณทำไมถึงยังไม่ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก นะ คุณเชื่อว่า1โอเคมันอาจจะเป็นกรรมในอดีตของคุณนะคะ2อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้ในอดีตว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ย ก็มีสิ่งนะคะที่เคยผิดพลาดนะคะหรือทำไม่ถูกต้องนะในความสัมพันธ์นะคะ คำว่าไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ในเรื่องเกี่ยวกับ การนอกใจนะคะหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรในความสัมพันธ์บางครั้งมันเป็นเรื่องดีเทล ในรายละเอียดในความสัมพันธ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าพอมีคนที่ เคยอยู่ใกล้คุณนะคะ นะมีความคุ้นเคยกันในความสัมพันธ์กันดีมากๆสนิทกันมากเหมือนเพื่อนกันอ่ะ เป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อนนะคะ จนคุณเนี่ยอาจจะเคยพลั้งพลาดนะคะหลงลืมไปด้วยความเคยชินที่สนิทกันมากๆบางครั้งคุณก็พลั้งเผลอค่ะในการที่ แสดงถึงกริยาอาการหรือแบบคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนรักของคุณ ในอดีตนะคะในแบบที่ว่า เธอทำฉันเจ็บฉันก็ทำเธอเจ็บบ้าง นะอะไรประมาณนี้นะคะนะคือต้องใช้คำว่าใน อดีตเนี่ยพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนกับได้เรียนรู้นะว่ามันก็มีสิ่งที่ คุณเนี่ย มีวิธีจัดการนะคะหรือ ดำเนินในความสัมพันธ์เนี่ยที่ไม่ค่อยถูกวิถีทางสักเท่าไหร่นะคะมันอาจจะเป็นสาเหตุ จุดเล็กๆน้อยๆที่สะสมค่ะจนเกิดเป็นปัญหาใหญ่บานปลายแล้วนำมาสู่ในเรื่องของการ ผิดใจกันนำมาสู่ในเรื่องของการทะเลาะกัน นะคะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ที่จบไม่สวยในที่สุดในอดีตที่ผ่านมา นะ คือ เรื่องใหญ่เนี่ยที่ทำให้จบไม่สวยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณมันอาจจะเกิดจากการที่คุณถูกทำร้ายจิตใจนะคะถูกใครทิ้งคุณไปหรือนอกใจคุณนะคะ แต่คุณเนี่ยได้เรียนรู้ว่าใน รายละเอียดลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นในอดีต นะคะ มันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณก็เคยไปทำร้ายเขาก่อน โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะคะ นะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นกระจกสะท้อนหรือว่าเป็นสาเหตุลึกๆส่วนหนึ่งนะคะเป็นการสะสม ในปัญหาตรงนี้นะคะที่คุณอาจจะมองไม่เห็นตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขา หรือตอนที่จบเลิกลากันช่วงแรกๆมันมีแต่ความโกรธเคืองมันมีแต่ความเศร้าหมองนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย นะคะพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะ แล้วคุณก็ได้รู้นะคะถึงได้เรียนรู้อ่ะในสิ่งที่คุณ พลาดพลั้งมาหรือทำผิดอะไรบางอย่างไปในความสัมพันธ์นะคะ คุณได้เกิดการแก้ไขกับตัวคุณเองในแบบที่ว่า คุณมีการตั้งปฏิภาณกับตัวเองขึ้นมาใหม่ ว่ามี ข้อเสียอะไรในความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง นะปรับเปลี่ยนนิสัยหรือปรับเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องเกี่ยวกับความรักบางอย่างทั้งหมด นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเปลี่ยนแปลงที่คุณเนี่ยลุกขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนจากการที่ เหมือนคุณได้ตระหนักรู้อะว่า มันเป็นเพราะ คุณปล่อยนะคะให้ ความกลัวนะคะหรือความต้องการเพียงแค่มุมมองของคุณฝ่ายเดียวอะมากัดกินหัวใจของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะมา สร้างนะคะ พลังงานลบๆโดยที่คุณไม่รู้ตัวและดึงดูดสถานการณ์ลบๆเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายในอดีต นะ ตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยก็เลย เนี่ยกลายเป็นพลังงานของราชาถือไม้เท้าค่ะ ในตอนนี้นะคะไม่ว่าพวกคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตามหรือมีคนคุยอยู่ ก็ตามนะคะโมไมเชื่อว่าตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะดีกว่าในอดีตที่ผ่านมามากๆนะคะ ณตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองในแบบที่ว่า ไม่คาดหวังอะไรมากมาย คุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบันของคุณจริงๆนะคะนะ คุณใส่ใจนะคะนะใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณมีในปัจจุบัน ตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจกับตัวเองจนไปถึงเรื่องสลักสำคัญอื่นๆในชีวิต ขึ้นมานะคะ โอ้รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็คือคุณได้มาอยู่ในจุดที่ คุณพึงพอใจกับชีวิตของตัวคุณเองมากๆกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะมันหลายๆอย่างมันค่อยๆดีขึ้นนะคะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ คุณมี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้น นะมีความเชื่อมีความศรัทธาไปในเชิงบวกมากๆกับชีวิตของคุณลงไปถึงในมุมมองเรื่องความรักนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมารู้สึกว่าพลังงานของพวกคุณหลายๆคนเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ เหมือนคุณเชื่อได้เลยอะว่าคุณจะต้อง ได้เจอความรักที่ดี นะคะไม่ว่าจะช้าจะเร็วจะเจอหรือยังไม่เจอเหมือนกับคุณเชื่อมั่น มากๆว่าการที่คุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงนะคะพลังงานอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณมาเนี่ย ที่คุณรู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเองมากภาคภูมิใจกับตัวเองมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ พลังงานที่ดีขึ้นมากอย่างทวีคูณอะคุณเชื่อมั่นว่า จะต้องมีคนนะคะที่เขาเนี่ย มาเป็นคู่กับคุณแล้วพลังงานคลื่นตรงกันกับคุณ นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรในความรัก กับเพื่อนๆนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากจะบอกความรัก อยากจะบอกอะไรในเรื่องของความรักกับเพื่อนๆ ใบแรกค่ะ Judgment ราชาถือดาบนะคะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะThe High Priestess นะคะ แล้วก็มี10เหรียญนะคะ Ten of Pentacles สำหรับใบแรกนะคะไพ่อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ในเรื่องราวของความรักนะคะในที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องประสบพบเจอค่ะกับ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะ มาเนาะ แล้ว มันเหมือนกับ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้อะว่าคุณเลี่ยงไม่ได้ นะคะมันเกิดจากกรรมในอดีตที่คุณจะต้องเจอ นะ พอคุณได้เจอปุ๊บเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในภพชาตินี้ในปัจจุบันชาตินี้นะคะคุณได้เกิดการตื่นรู้คุณได้ เหมือนกับว่า ได้ตื่นรู้อะกับเหตุการณ์ความรักที่พังลงไป คุณได้เห็นอย่างชัดเจนนะในเรื่องของสัจธรรมชีวิต นะคะกลายเป็นว่า ความรักที่ไม่ดีที่คุณเคยเจอมาเนี่ยมันกลับเป็น บทเรียนที่ดีมากๆให้กับชีวิตของคุณนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะแปลเปลี่ยนความเศร้าหมองความทุกข์ความแค้น ความไม่พอใจใดๆในอดีต กลายเป็นสิ่งที่คุณปล่อยวางกลายเป็นสิ่งที่ คุณเข้าใจได้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะคะ นะ แล้ว หมอมาต้องบอกเลยว่าไพ่บอกว่าเมื่อคุณได้ตื่นรู้ในสิ่งนี้ในจุดนี้ปุ๊บมันเหมือนกับ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านได้เป่าแตรนะคะท่านได้เป่าประกาศว่า คุณผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการนะคะในการ เปิดประตูโชคชะตาให้กับคุณแล้วนะคะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้มอบ ชีวิตใหม่ความรักใหม่ที่คู่ควรกับคุณเสียที นะคะนะมันเหมือนกับเป็นเป่าประกาศว่า คุณกำลังจะหมดเคราะห์เรื่องความรักอย่างแน่นอนนะคะ นะ แล้วดูไพ่ใบนี้มองมาเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเห็นไหมเขาถือหัวใจติดปีก ขึ้นไป บนเทวดาผมรู้สึกว่า ใครบางคนนะคะในที่นี้คุณอาจจะเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาล เคยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นะในเกี่ยวกับ บุญบารมีของคู่บุญคู่แท้ของคุณนะคะ หมอมาอยากจะบอกเลยนะคะว่า คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะคุณจะได้รับอย่างแน่นอน นะคะในไม่ช้าเมื่อเวลามาถึง จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักมาสู่เพื่อนๆนะคะนะเมื่อพลังงานของเพื่อนๆเติบโตมากขึ้น หลังจากนี้นะคะ King of Swords เนี่ยราชาถือดาบใบนี้ออกมาบอกว่า ใดๆเลยก็ตามนะคะในที่ผ่านมาในเรื่องของความรักถ้าคุณไม่เคยได้รับความชัดเจนนะคะความชัดเจนจะปรากฏ นะ ให้จะบอกกับเพื่อนๆว่า ต่อจากนี้ไปนะคะความรักที่คุณจะได้รับมันจะเป็นความจริงทุกประการ จะ ไม่ต้องไปประสบพบเจอนะคะว่าใครจะมาหลอกคุณใครจะเข้ามาทำร้ายคุณหรือคุณจะผิดหวังอะไรในความรักอีก เพราะระดับจิตวิญญาณของคุณคุณได้ยกสูงขึ้น นะคะคุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีและคุณก็รู้จัก นะคะในการที่จะ รักตัวเองนะคะนะ พลังงานทั้งหมดนะคะจะดึงดูด นะคะ จะสร้างบุคคลนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาจะเป็นคนที่เข้ามา มอบความรักความจริงใจให้กับคุณค่ะ เขาจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะทั้งคำพูดและการกระทำคุณจะสัมผัสได้นะคะ ทีนี้ราชินีถือไม้เท้า คุณจะได้รับชัยชนะนะคะราชินีถือไม้เท้าเนี่ย Queen of Wands คือคุณจะชนะใจนะคะใครคนหนึ่งต่อจากนี้ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ โทษนะคะมีธุระเข้ามานะก็เลยต้องตัดคลิปออกไปนะคะเอาใหม่นะก็คือว่า Queen of Wands เนี่ยนะคะคุณเนี่ยจะชนะใจเขา นะคะ นะไม่ว่าคุณเจอเขาแล้วหรือยังไม่เจอก็ตามนะคะแต่คนที่ เข้ามาหรืออยู่กับคุณต่อจากเนี้ย นะคะ คุณจะได้เจอคนที่เขาเนี่ยเข้ามา หลงรักแล้วก็คลั่งรักในตัวตนของเพื่อนๆมากๆนะคะ นะคือมันจะมีทั้งความหลงแล้วก็เป็นความรัก เข้ามาพร้อมกันเลยนะคะเป็นรักที่เขาอยากจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะคะเขามองเห็นถึงคุณงามความดีเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจนะคะในตัวตนของเพื่อนๆนะ ในไพ่ The High Priestess เนี่ยนะคะไพ่เนี่ยบอกว่า ตัวเพื่อนๆเนี่ยนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่แบบ ทรงเสน่ห์นะแล้วก็มีอิทธิพลนะคะในเรื่องของความรู้สึก นะคะ กับ ใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่ของคุณอย่างแน่นอนนะ คุณจะไม่ต้องรู้สึกเลยมันคือคุณจะไม่ต้องรู้สึกระแวดระวัง หรือไม่ต้องรู้สึกกลัวเลยว่าเขาจะไม่รักคุณนะคะ เพราะเขาคนนี้เนี่ยจะเข้ามา ปฏิบัติกับคุณนะคะ นะ ปฏิบัติกับคุณเหมือนกับคุณเป็นคนที่เขาเนี่ยอยากจะยกไว้อยู่บนหิ้งเลยอะ <laughs> นะคะ โมไมต้องขออภัยนะคะ ที่พูดประมาณนี้ แต่ว่ามันเป็น feel นั้นจริงๆนะ มันเป็น feel นั้นจริงๆนะคะ นะ ว่าแบบเขาจะรู้สึกชื่นชมศรัทธานะคะ ยกย่องเชิดชูเพื่อนๆมากๆนะ ในสิ่งที่คุณเป็น นะ เขาจะมองว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์ล้นเหลือมากๆนะคะ มีความน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นคนเก่ง มีความสามารถนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรในสายตาของเขาคือคุณเนี่ยคือ the best เลยนะ แล้ว10เหรียญเนี่ยจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงต่อกันมากๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าคุณจะได้เจอคนที่เขาเนี่ยเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในแบบที่อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ในแบบที่ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะ นะคะ เขาเนี่ยจะมีความต้องการนะคะ อยากจะดูแลคุณอย่างดีที่สุด นะ เพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะได้เจอรักแท้ จะได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมเลยอะนะ คุณจะรู้สึกเลยอะว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอความรักที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไปเสาะหาที่ไหนอีกแล้วอะนะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นแบบที่สุด ของความรักในชีวิตของเพื่อนๆเลยนะคะ ทีนี้หมอมายจะมาเปิดไพ่ Oracle นะคะ ใช้เป็น Whisper of Love นะคะ 3 ใบนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ในเรื่องราวความรักกับเพื่อนๆขอดูหน่อยนะคะ ใบแรกนะ Have patience นะคะ Get to know each other ขออีกหนึ่งใบค่ะ Speak the language of love นะคะ โอเค ใบแรกนะคะ Have patience นะ Love is นะคะ patient and kind always ไพ่ใบนี้นะคะ จะสื่อถึงเพื่อนๆว่า การที่คุณเนี่ยจะได้รับรู้รสรู้ซึ้งนะคะ ว่ารักแท้มันเป็นยังไง คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ แล้วมันก็นำมาซึ่งเกิดจากการที่คุณนั้นเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของตัวคุณเองอย่างที่บอกนะ คุณจะได้เรียนรู้ค่ะในการ ดูแลนะคะ รักษาความรัก ได้อย่างดีที่สุด นั้นเป็นอย่างไรนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณจะรู้สึกว่าการที่ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณได้เจอใครบางคนที่เข้ามาแล้วเขารักคุณอย่างสุดหัวใจ เขามีรักแท้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะรู้สึกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะ มันมาเพื่อให้คุณได้ขัดเกลาอะไรบางอย่างกับตัวเอง เพื่อพร้อมที่จะ ได้คู่ควรกับรักแท้ตรงนี้ที่คุณจะได้รับ นะคะ คุณอาจจะต้องผ่าน บททดสอบ อาจจะต้องผ่านสถานการณ์อะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องใช้ความอดทนมา ใช้การฝึกฝนในจิตใจของตัวคุณเองนะคะ แต่จงเชื่อไว้เถอะว่า เนี่ยแหละนะคะ ในเมื่อเวลาที่พลังงานของคุณเนี่ย มันผลิบานนะคะ มันออกดอกผล มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ มันนำมาซึ่งรักแท้ที่สวยงามเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ต่อมา get to know each other learn to meet นะคะ another need for love นะ เนี่ย คุณจะได้เรียนรู้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้ คุณเรียนรู้บทหนึ่งมาแล้ว ก็คือบทหนึ่งเนี่ย คือบทจากการที่คุณเนี่ย ได้เรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับ ความผิดพลาดผิดพลั้งอะไรบางอย่างของตัวเองในอดีต ในเรื่องของความรัก เรียนรู้อาจจะเป็นการเรียนรู้ในการที่คุณกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ในการ เลือกความรัก รวมไปถึงการดูแลความรัก นะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็บอกถึงว่า เมื่อคุณได้เจอกับความรัก คนที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอีกบทหนึ่ง อีก chapter หนึ่งไปเลย ที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม นะคะ แต่บอกเลยว่าบทเรียนเนี้ยมันจะเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ในระหว่างทางการเรียนรู้การเติบโตนี้ไปด้วยกันกับคนที่เป็นรักแท้ของคุณนะคะ มันจะมีแต่ความถ้อยทีถ้อยอาศัย มันจะมีแต่การแสดงซึ่ง ความปรารถนาหวังดี ที่เป็นความรักบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วต่อมา speak นะคะ the language of love loving word นะคะ have the power to share life including your own เนี่ย มันเหมือนกับว่าวาจาคำพูดของคุณเนี่ย มันจะหนักแน่น มันจะเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะคะ จากการที่คุณเนี่ย มีแต่การที่คิดดีแล้วพูดดีมากขึ้น คุณจะมีสติอะค่ะ ในการที่จะ พูดสิ่งใดออกไปมากขึ้น อะไรที่คุณพูดไปแล้วมีแต่จะเป็นการสร้างพลังงานลบๆนะคะ การบ่นถึงคนในอดีตนะคะ การที่ อาจจะมี เพื่อนนะคะ หรือคนรอบข้างของคุณบางคนนะคะ มาบ่น มาว่ามาด่าถึงใครบางคนที่ ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ คุณไม่ได้ปิดกั้นนะคะ คุณเข้าใจคุณรับฟัง แต่ คุณได้เรียนรู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดขึ้นมานะคะ ต้องใช้คำว่า คุณจะรู้จักอะค่ะในการใช้วาจาในทางเชิงบวก นะคะ ในสิ่งดีๆมากขึ้น เขาเรียกว่า วาจาดอกไม้อะ นะ แล้วเนี่ยแหละนะคะ มันเป็น แรงขับเคลื่อน เป็นพลังงานค่ะ นะ ว่า ยิ่งคุณเนี่ย นะ มีแต่จะส่งคำพูดออกมาเป็นสิ่งดีๆมากเท่าไหร่นะคะ มันจะถูกตีกลับคืนมาในชีวิตของเพื่อนๆ ในรูปแบบความรักนะคะ ต่อมา หมอมายจะเปิด Romance Angel ปิดท้ายนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรในเรื่องราวความรักของคุณ Chemistry ค่ะ Pay attention to the red flag แล้วก็ let go of control issue ไพ่ออกมาบอกกับคุณนะคะว่า คนที่เป็น รักแท้ คนที่ใช่ของคุณจริงๆนะ เขาจะมีเคมีตรงกันกับคุณมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องความรู้สึกนึกคิด การคิดดีพูดดีทำดีค่ะ นะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฐานะ เชื้อชาติ ศาสนา ต่างถิ่นต่างแดน นะคะ ที่มาที่ไปชีวิต คุณกับเขาจะแตกต่างขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณกับเขาอยู่ในระดับศีลที่เสมอกันในเรื่องของความคิดทัศนคติ นั่นคือคนที่ใช่ของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ไม่มีอะไรที่ เป็นไปไม่ได้นะคะ ในการสร้างพลังงานบวกและดึงดูดรักแท้ มันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ แต่มันจะเกิดต่อเมื่อคุณได้เรียนรู้จริงๆ กับตัวของคุณเอง คุณได้เรียนรู้จริงในการปรับเปลี่ยนพลังงานบางอย่าง เพื่อที่จะคู่ควร นะคะ กับคนที่มีระดับจิตวิญญาณ แบบนี้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แล้วเนี่ยไพ่ขึ้นว่า pay attention to the red flag กับ let go of control issue คุณจะแยกแยะได้นะ คุณจะแยกแยะได้มากขึ้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมี energy ที่ทำให้คุณรู้สึกร้อนใจทุกข์ใจไม่เป็นสุข นะคะ อยู่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้นำพากันไปในแบบที่ เจริญเติบโตทั้งด้านความคิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย คุณปล่อยได้เลย นี่คือเป็นไพ่ที่แบบ ช่วยเหลือเพื่อนๆมากๆเลยนะ ในการคัดกรองนะคะ ว่า คนเหล่านั้นอ่ะคุณปล่อยได้เลยนะคะ นะ อย่านำเขาเข้ามาเป็นปัญหาในชีวิตของคุณ นะ แม้ว่าจะเจอกันช้าหน่อยนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าคุ้มค่าคนที่เป็นรักแท้ของคุณจริงๆ นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ